ไม่มีเงินเนี่ยว่าแย่แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีเครดิตการเงินเนี่ยต้องบอกว่าแย่กว่าอีกนะครับ วันนี้มีบทความที่น่าสนใจครับ เรื่อง 5 ความผิดพลาดด้านเครดิตการเงินที่คุณไม่ควรทำอย่างมาก อยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ จะได้ไม่ไปผิดไม่ไปพลาดกัน เดี๋ยวเข้าไปฟังกันใน Wealth Wisdom Podcast ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ ผมวิทย์อิทธิศักดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealth Wisdom Podcast ครับ podcast ทางการเงินการลงทุนที่จะทำให้ชีวิตการเงินของเพื่อนๆทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก่อนอื่นนะครับเรามีนัดเจอกันนะครับทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสะดวกฟังเป็นแบบ podcast นะครับสามารถรับฟังได้ผ่าน Spotify SoundCloud Apple Podcast ครับหรือถ้าเกิดว่าอยากจะมาเจอหน้ามาเห็นหน้ากันแบบนี้นะครับสามารถรับชมได้ผ่าน Facebook และ YouTube Guru Living เลยครับสะดวกช่องทางไหนรับชมรับฟังผ่านช่องทางนั้นได้เลยนะครับวันนี้ครับจะมาชวนทุกคนคุยเรื่องเครดิตทางการเงินกันนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมมีความเชื่อมากๆครับว่าเรื่องเครดิตการเงินเป็นเรื่องสำคัญมากๆและหลายๆคนมองข้ามไปนะครับเพราะอาจจะคิดว่ามันมีหรือไม่มีก็ได้หรือว่าเดี๋ยวใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไม่ต้องมาสนใจอะไรมันก็ได้ซึ่งจริงๆมันถ้าเราอยากจะมีชีวิตการเงินที่ดีอะครับมันหลีกหนีไม่ได้เลยที่เราจะต้อง maintain รักษาเครดิตการเงินของเราไว้ให้ดีนะครับซึ่งเครดิตการเงินเนี่ยนะครับถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเลยครับก็คือประวัติการชำระหนี้ของเรานั่นเองครับว่าเราเป็นลูกหนี้เกรดไหนลูกหนี้เกรดดีเนี่ยก็จะเป็นลูกหนี้ที่แบบน่ารักเนาะผ่อนตรงเวลากู้เท่าไหร่จ่ายเต็มไม่เคยบิดพริ้วนะครับชำระเต็มตลอดแบบนี้เครดิตการเงินดีแน่นอนเรียกว่าลูกหนี้ชั้นดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่กู้มาแล้วก็จ่ายบ้างหยุดบ้างจ่ายน้อยบ้างจ่ายขาดจ่ายอะไรแบบนี้บ้างเนี่ยนะครับ แบบนี้เครดิตการเงินก็จะไม่ดีนะครับเรียกว่าเป็นลูกหนี้เกรดแย่แล้วกันเนาะดังนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับบทความนี้เป็นบทความที่ผมไปเจอมานะครับเลยอยากจะเอามาสรุปให้ทุกคนฟังนะครับ5 credit mistake you should never make นะครับหรือว่า 5 ข้อผิดพลาดด้านเครดิตการเงินที่คุณไม่ควรทำมากๆถ้าอยากจะมีชีวิตการเงินที่ดีนะครับข้อแรกครับก็คือการที่เราไม่ได้ตรวจสอบหรือว่าเช็คเครดิตของเรานะครับอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับว่าการที่เราจะไปเข้าถึงสินเชื่อหรือธุรกรรมการเงินต่างๆของแบงก์หรือว่าการที่เราจะเข้าถึงผลิตภัณฑ์ของสถาบันการเงินหรือว่าแบงก์ต่างๆเนี่ยแน่นอนครับว่าร้อยทั้งร้อยจะมีการตรวจเครดิตการเงินของเราหรือที่เราชอบเรียกกันว่าเช็คเครดิตเช็คเครดิตเนี่ยแหละนะครับดังนั้นการที่เราไม่เคยตรวจสอบไม่เคยเช็คเลยว่าเอ๊ะวันนี้เครดิตฉันเป็นยังไงสกอร์ฉันดีหรือเปล่าเนี่ยผมว่าสำคัญนะครับที่อยากให้ทุกคนไปเช็คกันแต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ต้องเช็คบ่อยมากนะครับเช็คสัก 6 เดือนครั้งแบบนี้ก็ได้หรือว่าถ้าแบบใครขี้เกียจนะก็ปีละครั้งก็ได้นะครับและเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่ามันสะดวกสบายยิ่งขึ้นครับเพราะว่ามันสามารถเช็คเครดิตบูโรได้ง่ายผ่านแอปพลิเคชันผ่านหน้าเว็บไซต์ได้แล้วอาจจะไม่ต้องไป onsite แล้วเดี๋ยวนี้สามารถยื่นเช็คผ่านได้เลยค่าบริการก็ไม่กี่ร้อยบาทนะครับจริงๆก็เป็นอีกหนึ่ง process นะที่ผมอยากให้ทุกคนไปเช็คกันนะครับเพราะว่ามีหลายคนเหมือนกันครับว่า ใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้ไปทำหนี้ไม่ได้ไปสร้างหนี้อะไรนะแต่ว่ามีแบบโดนเอาบัตรเครดิตไปใช้แอบเอาไปสร้างหนี้หรือคนรู้จักนะครับเอาเครดิตตัวเองไปสร้างหนี้ไปก่อหนี้โดยที่เราไม่รู้ตัวแบบนี้ดังนั้นการเช็คเครดิตแบบเป็นประจำสม่ำเสมอทุก 6 เดือนทุก 4 เดือนหรือทุกปีแบบนี้มันจะทำให้เรารู้ครับว่าเอ๊ะเรามีหนี้อะไรแปลกๆโผล่ขึ้นมาหรือเปล่ามันจะได้รีบจัดการได้แก้ไขได้ทันเวลานะครับเรื่องที่2นะครับก็คือเราเป็นคนที่ชอบชำระบิลล่าช้าอันนี้คือสำคัญมากหลายคนอาจจะมองไม่เป็นไรนะว่าจ่ายช้าไปวัน2วันนะอย่าขี้เหนียวไปเลยนะอะไรอย่างนี้คือไม่ได้นะครับคือในเรื่องการเงินนะผมอยากให้ทุกคนยึดว่ามันจะต้องมีกติกาแล้วก็มีระเบียบวินัยนะครับอย่างเช่นการใช้จ่ายต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่ออะไรก็ตามสินเชื่ออะไรก็ตามที่เราไปกู้ยืมมาครับยึดหลักไว้เลยครับว่าดิวที่กำหนดให้จ่ายวันไหนอ่ะอย่าจ่าย late นะครับอย่าจ่าย late จริงๆถ้าเอาแบบ practically นะมันก็ late ได้สักวัน2วันแหละแต่ อย่า late เลยนะครับเป็นไปได้จ่ายให้มันตรงเวลาหรือถ้าใครจะดีนะครับทำเรื่องตัด auto ไว้เลยคือตัดจากบัญชีเงินเก็บของเราเนี่ยมาจ่ายแบบ auto ไปเลยทำแบบนี้ได้ยิ่งดีมันจะได้ไม่พลาดไงครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่คุณจ่าย ชำระค่าบริการต่างๆล่าช้าเนี่ยมันส่งผลต่อสกอร์เครดิตอย่างของเราอย่างมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าขาดส่งแบบขาดไปเดือนขาดไป2เดือนหรือจ่ายเดือนเว้นเดือนแบบนี้เราจะโดนจัดเป็นลูกหนี้กลุ่มจัดชั้นพิเศษนะครับอันนี้สำคัญนะฮะและถ้าเกิดว่าหนักกว่านั้นครับเราหยุดจ่ายหรือขาดจ่ายเกิน3เดือนไปเนี่ยอันนี้อาจจะเข้าข่ายเกณฑ์หนี้ NPL หรือว่าหนี้เสียไปแล้วก็ได้นะครับดังนั้นแล้วผมว่าการชำระหนี้ให้ตรงเวลาสม่ำเสมอเนี่ยจะเป็นการที่เรา maintain เครดิตของเราให้มันดีอยู่ตลอดเวลาดังนั้นอย่าพลาดเรื่องนี้นะข้อ3ครับก็คือเรามีการขอสินเชื่อมากเกินไปนะครับมีจำนวนครั้งในขอสินเชื่อที่มากเกินไปอันนี้ก็ส่งผลให้เครดิตเราเสียเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนนี้ต้องบอกว่าเล่าย้อนไปสักประมาณ 8-9 ปีก่อนหน้านี้มันจะมีกระบวนท่าหนึ่งที่คนลงทุนอสังหาริมทรัพย์ชอบทำกันครับก็คือการกู้สินเชื่อพร้อมๆกันหลายๆหลังกู้คอนโดกู้บ้านเพื่อลงทุนพร้อมกันนะครับคือ ในวันนั้นนะต้องบอกว่าระบบในการตรวจสอบข้อมูลของสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยมันยังไม่ได้ลิงก์หากันได้เยอะขนาดนั้นดังนั้นในการที่เรากู้พร้อมกันหลายๆหลัง ในระยะเวลาใกล้ๆกันนะครับมันจะทำให้ธนาคารแต่ละที่ครับตรวจไม่เจอว่าเรามีการกู้แบงก์ A ด้วยแบงก์ B ด้วยแบงก์ C ด้วยดังนั้นมันจึงอาจจะทำให้เราสามารถกู้บ้านได้เยอะมากๆนะครับอันนั้นเป็นเรื่องราวเมื่อก่อนนะแต่ปัจจุบันนี้ไม่สามารถใช้กระบวนท่านี้ได้แล้วนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยขึ้นนะครับข้อมูลข่าวสารมันส่งหากันได้ง่ายขึ้นวันนี้สมมุติเราไปกู้ใน3วันนี้เรายื่นกู้สัก5แบงก์แบบนี้ทุกแบงก์จะส่งข้อมูลหากันเขารู้ครับเขามีวิธีที่ทำให้รู้ว่าอ๋อ นายคนนี้กู้เยอะมากๆ และการ over loan แบบนี้มันจะทำให้เครดิตการเงินเราเสียนะครับ เพราะมันมองว่าแบบเรียกว่าเป็นการกู้เกินกำลังประมาณนี้นะครับ ดังนั้นอย่าไปทำนะ ณ วันนี้นะครับในปี 2024 ต่อจากนี้ อย่ากู้หลาย ๆ สินเชื่อพร้อมกันนะครับ เพราะมันจะส่งผลต่อเครดิตของเราด้วยนะครับ และข้อ 4 ครับก็คือพฤติกรรมการจ่ายเงินแบบไม่เต็มยอดที่ธนาคารกำหนด หรือสถาบันการเงินกำหนดครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้ credit score เราลดลงนะครับ ก็คือจริงๆเหมือนกับที่ผมพูดมาตลอดแหละครับว่าหลักการใช้สินเชื่อเนี่ยง่ายมากๆเลยครับ คือเราต้องวางแผนก่อนว่าก่อนที่เราจะไปกู้นะ ถ้ากู้มาแล้วเนี่ยเราจะต้องมีภาระผ่อนชำระเท่าไหร่ยังไงบ้าง และมันต้องวางแผนต่อก่อนที่จะกู้เลยนะครับว่าเฮ้ยเรามีเงินพอจะจ่ายยอดเนี้ยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนหรือเปล่า ถ้าไม่มีจ่ายอย่าไปกู้นะครับ เพราะอะไรครับ สมมุติว่าธนาคารให้คุณผ่อน ประมาณเดือนละหมื่นนะครับ แต่บางเดือนคุณมีไม่ถึงคุณจ่าย 5,000 6,000 แบบนี้ต้องบอกเลยว่าไอ้ส่วนต่างที่เหลืออยู่เนี้ยมันจะทำให้ credit score เราเสียนะครับ มันไม่ดีมากๆ และเราโดนดอกเบี้ยค้างจ่ายด้วยนะ อันนี้สำคัญกว่านะครับ ดอกเบี้ยค้างจ่ายเนี่ยมันก็จะทบทบทบไปเรื่อยๆ มันก็จะไปทบในเดือนถัดไปในเดือนหน้าๆในเดือนหน้า ซึ่งมันก็จะทำให้หนี้มันเยอะแยะเข้าไปอีกนะครับ มันทำให้แบบหนี้มันไม่จบไม่สิ้นสักที นอกจากเครดิตการเงินจะเสียแล้ว มันยังทำให้หนี้ของเราใหญ่โตมากขึ้นด้วย ก็เป็นวิธีที่อย่าไปทำเลยนะครับ ดังนั้นก็ทบทวนอีกทีนะครับ ก่อนที่จะไปขอสินเชื่อ หรือว่าใช้สินเชื่อไหนๆก็ตามเนี่ย ผมให้ยึดหลักการ 2 ข้อ เหมือนเดิม พูดจนกว่าจะจำกันได้ครับ พูดจนกว่าจะแบบเข้าเส้นกันไปเลยฮะ ก็คือ 1 ครับ กู้เท่าไหร่ จ่ายเท่านั้นนะครับ กู้เท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น เขาให้จ่ายเท่าไหร่ เราก็จ่ายให้มันเต็มจำนวนไปซะ บัตรเครดิตด้วยนะ ต่อให้เขามีให้จ่ายขั้นต่ำก็อย่าไปจ่ายเลยนะครับ จ่ายเต็มไปเถอะ เพราะว่าจ่ายขั้นต่ำโดนดอกเบี้ยเยอะแยะไปหมดนะครับ อย่าไปทำเลยนะครับ แล้วก็2ครับก็คือ จ่ายตามกำหนดจ่ายให้ตรงวันตาม due date นะครับที่ธนาคารหรือสถาบันการเงินเขาแจ้งมาทำแค่ 2 เรื่องนี้ผมว่าเครดิตการเงินของเราก็จะดีแล้วนะครับแล้วก็ 5 ข้อสุดท้ายครับเขาบอกว่าการที่เราไปปิดบัญชีเครดิตของเราเยอะๆเนี่ยมันทำให้เครดิตของเราแย่ลงนะครับอันนี้น่าสนใจ อันนี้ผมอาจจะต้องขอเวลาไป recheck อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่านี้เป็นบทความจากต่างประเทศเนาะแต่ว่าโดยสรุปครับข้อ5เนี่ยเขาบอกว่าการปิดบัตรเครดิตที่เยอะเกินไปมันจะทำให้สกอร์ของเราลดลงนะครับแต่ anyway ผมคิดว่าไอ้ตัวบัตรเครดิตอะถ้าเกิดว่าเคลียร์หนี้ที่มันจ่ายขั้นต่ำหมดแล้วอะผมมองว่าถ้าค่าธรรมเนียมไม่ได้สูงเกินไป คุณไม่จำเป็นต้องไปปิดนะอ่ะโอเค อันนี้ agree ด้วย แต่ถ้าเป็นหนี้ตัวอื่นเช่นพวกหนี้สินเชื่อสินเชื่อบุคคล สินเชื่อบัตรกดเงินสดพวกนี้อันนี้ recommended ให้ปิดนะครับ เพราะว่าการที่เรามียอดหนี้ค้างจ่ายแล้วเนี่ยดอกเบี้ยมันเดินอยู่ตลอดเวลา และดอกเบี้ยมันเยอะเนาะดอกเบี้ยมัน 25-28% นะครับแต่บัตรเครดิตถ้าไม่รูดถ้าไม่มีขั้นต่ำเราไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับดังนั้นผมว่าถ้าเป็นในฝั่งของบัตรเครดิตแต่โอเคเรา maintain ไว้ได้เนาะเรา maintain เก็บไว้ได้มีประโยชน์มากครับบัตรเครดิตบัตร charge card อะไรต่างๆเนี่ยมันมีประโยชน์มากจริงๆนะครับแต่ว่าตัวสินเชื่อที่เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อบัตรกดเงินสดเนี่ยถ้ามียอดค้างนะยังไงก็ต้องจ่ายต้องปิดไปนะครับเนาะก็ทั้งหมดนี้เป็น 5 ความผิดพลาดเรื่องเครดิตนะครับที่ทุกคนควรจะต้องหลีกเลี่ยงถ้าอยากจะมีชีวิตการเงินที่ดีนะที่อยากเอามาฝากทุกคนกันนะครับก็ต้องบอกว่าทั้ง 5 ข้อนี้ก็เป็นเรื่อง basic อีกแล้วครับเป็นเรื่อง basic ที่ทุกคนน่าจะรู้กันบ้างอยู่แล้วเรียกว่าเราก็พยายามจะมา remind กันเรื่อยๆนะครับว่ามีสตินะครับมีสติก่อนสตาร์ทนะฮะก่อนจะไปรูดจะไปใช้อะไรเนี่ยก็สูดหายใจลึกๆแล้วก็คิดถึงหน้าผมไว้ก็ได้ว่าใจเย็นๆใจร่มๆรูดเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นจ่ายตรงเวลาจ่ายตามกำหนดนะครับท่องไว้แบบนี้เลยนะคือจริงๆแค่ทำตามกติกาที่ผมบอกมาได้เนี่ยเครดิตการเงินเราก็ดีแล้วนะครับและพอเครดิตการเงินเราดีเนี่ยเวลาเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินด่วนเงินก้อนเนี่ยเราจะสามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบที่ดอกเบี้ยเป็นธรรมมีกฎหมายรองรับนะครับแล้วก็ปลอดภัยได้นะครับก็อยากให้ทุกคนไปจัดการไปเคลียร์ไปดูแลเครดิตตัวเองกันให้ดีๆนะครับก็หวังมากๆว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับที่อยากจะมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นนะครับถ้าเกิดว่ามีความเห็นยังไงนะครับหรือมีคอมเมนต์ยังไงเนี่ยสามารถพิมพ์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่กับ Wealth Wisdom Podcast ตอนหน้าครับสวัสดีครับ